เอาเลยครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์ Minecraft นั่นเองนะครับก็วันนี้นะครับผมเรามาอยู่ใน Minecraft เซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับผมซึ่งบอกไว้ตามตรงเลยว่าเปิดใหม่สดๆร้อนๆเว้ยเออโอ้โหถามว่าเซิร์ฟนี้มันมีอะไรให้เราเล่นนะครับก็คือมันมีความสดใหม่ map ก็ไม่น่าจะพังนะครับเพราะว่าผมได้กับแอดมินมาแป๊บหนึ่ง สะอึกสะอึก โอเค อันนี้คืออะไรอะ free item อ๋อ เราสามารถพิมพ์ warp ได้เลยใช่ไหม ซึ่งการการเล่นเซิร์ฟนี้นะ ผมอยากจะฝากแอดมินไปว่า เอ่อ ไอตรงเนี้ยเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ มีกิจกรรมแจกของ เอ่อ ทักหาแอดมินได้เลยนะครับ ก็อยากจะบอกว่าเอาออกให้หน่อยครับผม กู lag กันเหลือเกิน <laughs> มันหน่วงอะ เออ โอเค อันนี้ free item ใช่ไหมโอเค ไป free item ก่อน อันนี้ไม่ต้อง warp ก็ได้นะ ไม่ต้องเดินด้วย โอ้โห คลิกได้เลยล่ะ โอเค คลิกได้กูก็คลิกอะครับ มี protect แจกฮะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์เสียงหมากูเห่าด้วยฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็คลิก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 ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวนะนั่นเป็นกล่องสุ่ม คลิก เฮ้ย เฮ้ย เพชร เพชรลูกพ่อมาเพชร เพชรลูก เพชรสิบสี่เม็ด อุ้ยอุ้ยหยุดหยุดอู้ อู้โอ้โหอยากจะได้ทองอิชิตันอิชิบหายเดี๋ยวนะ โอ้ยกูได้อีกไหมเนี่ย ไม่ได้เหรอวันนี้ละหนึ่งกล่อง โอ้โห โคตรจะ โอ้โห อาหารแจกกูห้าชิ้น มึงไม่ต้องแจกก็ได้มั้ง โอเคครับผมเรียบร้อยไป อันนี้คือแจกของฟรีเนาะ แล้วก็อันนี้คืออะไรไม่รู้ อันนี้น่าจะ quest อันนี้ก็ warp นะครับ แล้วก็มี home ไหนดูดิ home คืออะไร home คืออะไร อ๋อ คือที่ที่เรา set home ไว้นั่นเอง เดี๋ยวขอไป warp แล้วกันเนาะ เฮ้ย มันไม่มี shop เลยเหรอ ฮะ shop อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจอะเดี๋ยวนะ เซิร์ฟเวอร์อาจจะหน่วงๆนะครับ เพราะว่า map เขาค่อนข้างที่จะสร้างใหญ่แล้วผมใช้โปรแกรมเปิด โปรแกรมถ่ายคลิปด้วยนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่มันจะหน่วงเนาะ ก็ sorry กันด้วยแล้วกันนะจ๊ะ อืม มันน่าจะมีนะแถวนี้ อันนี้คือ free item จำได้จำได้จำได้ แล้ว shop มันอยู่ตรงไหนเนี่ย shop จ๋า โอ้โห โคตรจะหน่วงเลยกูตรงนี้ <laughs> เดี๋ยว อันนี้คืออะไรอ่ะ <coughs> อ๋อ ไม้ อ๋อ แลกของ enchant ได้นะครับ แล้วก็มีความหน่วงเล็กน้อยถึงปานกลางนะจ๊ะ แล้วตรงนู้นเป็น warp เหรอ แล้วไอ้ shop มันอยู่ตรงไหนอะ เดี๋ยวนะ shop จ๋า shop shop ลูกพ่อ มึงอยู่ไหนไอ้ shop เดี๋ยวนะ น่าจะอยู่ตรง warp หรือเปล่า ขอไปดูแป๊บหนึ่ง นี่นะ ก็มี warp นะครับผมหลายไซส์หลายสไตล์อยู่เนาะ ไม่มี shop ละ <laughs> เดี๋ยวถามให้คนในเซิร์ฟก็ได้ปะ เอ่อไหนคนในเซิร์ฟคนนี้ป่าวะ ใช่คนไหมเนี่ยอ๋อไม่ใช่ นี่คือมันเขียนเขียนว่าป้าย warp นะครับ เอ้า แล้วมัน ไป shop ไง warp shop ได้ไหม หรือว่าทับ shop ได้ไหม ได้ด้วย อ๋อ นี่ไง โอเคเข้าใจนะครับ ทับ shop เลย โอเค อันนี้คือ อันนี้คือซื้อ อันนี้คือขายเนาะ โอเค นะ มันก็มีซื้อขายกันน้อยนะ <laughs> มันมีขายน้อยเนาะ แล้วก็มี อันนี้คืออะไรอะ กล่องอะไรไม่รู้นะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึงนะ มันก็ไปที่ เอ่อ อันนี้คืออะไร โอ้โห มีแต่ของราคาแพง อันนี้อันสิบบาทแหละ โอเค เดี๋ยวผมขอไปดู อันนี้ตรงแร่นะครับ แร่นี่ก็สามารถขายได้นะครับ ผมก็เม็ดหนึ่งเนี่ยแปดสิบบาทเลยนะ เออ เม็ดหนึ่งเพชรเนี่ย ขายเม็ดหนึ่ง สองเม็ด สามเม็ด โอเค <laughs> ไม่รู้ขายทำไม โอเค <coughs> เดี๋ยวดูดิ เนื้อซอมบี้ครับ ขายได้เหมือนกัน อืม ถือว่าราคาดี แล้วก็บล็อกนะครับ อันนี้เอามาขายได้เหรอ ใช่ไหมเอามาขายได้เหรอ ฮะ เอามาขายได้เหรอ ไอ้พวกเนี้ยนะ เดี๋ยวนะ อันนี้ก็เป็นพวกฟาร์มนะครับ ฟาร์มนี่ผมแนะนำว่าถ้าเราจะทำฟาร์มนะครับ ให้เราทำเป็นฟาร์ม แตงโมครับผมโคตรจะรวย <laughs> เดี๋ยว แตงโมโคตรจะรวยจริง เออ รวยจริงอะไรจริงเรื่องปิ้งย่างเลยนะ เดี๋ยวนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปหาแตงโมกัน เดี๋ยวไปดู map นะครับว่า map จะ เออ กู กูเดินกลับแป๊บ เออ ตรงไหน warp สร้างบ้านวะ กูยิ่งอ่านไม่ออก <laughs> เออ กูก็ยิ่งอ่านไม่ออก น่าจะอันนี้นะ โอ้โห ปรับ โอ้โห เงาเลยวะเนี่ย ปรับ ปรับ โอ้โห โอ้ มึงไม่คิดว่ากูจะแหลกเลยหรือไง โอ้โห โอ้ โอ้โห พ่อมึงตาย โอ้โห เดี๋ยวนะ โอ้โห แหลก แหลกกูหน่วงเลย เดี๋ยว รู้สึกหน่วงกับตัวเอง <coughs> ชิบหายเลยครับ โอ้ย มันก็ ก็ได้อยู่นะ เออ แต่ว่าอยากจะบอกแอดมินนะครับ เพราะถ้ามึงทำแมปขนาดนี้มันอาจจะทำให้ผู้เล่นเขาแหลกได้นะ อืม อันนี้บอกไว้ก่อนนี้เตือนเตือนกัน เตือนเตือนกัน โอ้โห ดูสภาพข้างล่าง โอ้โห เฮ้ยจะโดด โอ้โห พีชีพ โยฮู โอเค ไม่ตายเว้ย ขามึงไม่แทงเลยเหรอวะ โอ้โห เดี๋ยวนะ อันนี้ที่ ที่สร้างบ้านจริงไหมเนี่ย เดี๋ยว มันที่สร้างบ้านจริงไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ขอวาร์ปไปใหม่ ขอวาร์ปไปใหม่ เดี๋ยวนะ อันนี้ขอรถมานะครับ เออ อันนี้เหรอ warp zone ถูกปะ เออ อันนี้นี่ว่ะ อ้าว แล้วกูไป กูไปโผล่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยว แล้วกูไปโผล่ไหนมา โอเค เอ้ย มีบ้านคนนะเว้ย เฮ้ย ดูนะครับ สังเกตว่า map นี้จะสดใหม่มาก เพราะอะไร ยังไม่มีใครเข้ามาเล่นนะฮะ เออ map จะสด สดใส อ้าว กูนึกว่าตีได้ <laughs> กูนึกว่าตีได้ โอเคครับผม map นี้จะใหม่และสดใสมาก ใครที่ต้องการที่จะเล่นเซิร์ฟ Minecraft เซิร์ฟใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเข้ามาได้นะจ๊ะ เอ่อ ฟรีสไตล์ ฟรีสไตล์ เดี๋ยวนะ อยากดูว่ามันมี เดี๋ยวนะ ทับ shop ดูดิ เอ่อ อืม ถามว่าปลูกมันฝรั่งมันคุ้มไหมมันก็คุ้มนะ ปลูกอ้อยคุ้มไหมก็คุ้มนะ อ้อยคุ้มนะ แล้วก็ เอ่อถามว่าแร่ในคุ้มไหมก็คุ้มนะ เออ คุ้มนะ คุ้มทุกอัน <laughs> คุ้มทุกอันนะจริงๆ ยกเว้นมรกตนะครับไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แล้วก็ตรงนี้มีเป็นขนนกนะครับ ก็โคตรจะคุ้มเลยครับผม แล้วก็ตรงนี้ มีเนื้อซอมบี้กระดูก ดอกไม้นี้สิบอันขายได้สิบสามบาทเลยเหรอ อืม ถือว่าดี ถือว่าดี เออ หางานง่าย ไม่ใช่หางาน หาเงินง่ายดี เออ โคตรจะเฟี้ยว โอเคครับผมได้เวลาข้ามน้ำเลยฮะ รันทดเหลือเกิน กูต้องมานั่งว่าย เดี๋ยวนะ ต้องมานั่งว่ายน้ำข้ามแปซิฟิก พ่อมึง ให้พ่อมึงหยุดหายใจ ไม่โดน มึงไปไหน มึงหยุดเดี๋ยวนี้ หยุด มึงโดดเป็นบีบอยเลย นี่ไงเรียบร้อย บอกให้หยุดไม่หยุด แม่ ถ้าหยุดก็ตายตั้งแต่แรกแล้ว อะโถ ไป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  มีไก่อยู่ตรงนั้นว่ะ เราทำฟาร์มไก่ไหมกุ๊ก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  <laughs> เออทำฟาร์มไก่ไหมเออสนใจที่จะทำฟาร์มไก่ไหมจ๊ะเอ้ยน่าสนนะเว้ยแต่เราต้องมีเอ่ออุปกรณ์นะครับถือว่าเป็นอะไรที่แบบเอ่อ ขาดไม่ได้นะครับผมคือท่อส่ง อืมแล้วก็พวกฟาร์มข้าวนะครับอันดับแรกเราต้องมีท่อส่งฟาร์มข้าวแต่ว่าก่อนอื่น อยากจะรู้ว่า protect สิบคูณสิบป่ะเนี่ยสิบห้าคูณสิบห้า ถือว่าดีถือว่าดีโอเค ถ้าจะเล่นเซิร์ฟนี้นะผมแนะนำว่าให้ทำฟาร์มแตงโมทำฟาร์มข้าว แล้วก็ทำเครื่องปั๊มไก่ จะดีมากๆเพราะอะไรคือหนึ่งเมล็ดข้าวเอาไว้ให้ไก่ อ่าถูกปะเมล็ดข้าวไว้ให้ไก่ ไก่ตายเสร็จปุ๊บ เราได้เนื้อไก่แล้วก็ ขนไก่ขนไก่เอาไปขายได้เนื้อไก่เอาขายให้กับผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์ได้แล้วก็ อะไรอีกวะ แตงโมราคามันก็ดีด้วยอืม นั่นแหละครับมันได้มันได้หลายต่อนะ <laughs> มันได้หลายต่อนะไอ้พวกเนี้ยโอเค เดี๋ยวดูดิมันพอจะมีป่าป่าอะไรให้เราขุดไหมแถวเนี้ย อันนี้เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด นะครับผมใช้มาเนาะ โอเคเดี๋ยว <laughs> เจ็บเลยกูเดี๋ยวนะมีไก่แถวนี้เยอะเว้ย เออไก่แถวนี้เยอะดีเว้ย ไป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 ข้าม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  Hello Hello motherfucker เดี๋ยวนะมันจะมีไหมเนี่ย มีแต่ไม้อันนี้เหรอ โอ้ยมีไก่อยู่ข้างล่างเต็มเลยโอเคงั้นเราก็เอา ไม้นี้ก็ได้อืมเอาเอาแม่งไม้เดียว <laughs> เอามันไม้นี่แหละโอเคโอเคนี่ทุบทุบทุบแน่ อันนี้ โอเคแล้วก็ <laughs> กูเหมือนกูเป็นบ้าเนาะโอเคครับผมแล้วก็ตามด้วยครับเออเรามีเพชรอยู่แล้วนี่หว่า เออแล้วทำไมเราไม่ enchant ไม่ใช่ไม่ enchant เราไม่เอาเพชรครับเป็นอุปกรณ์เลยล่ะ เออ โอเค แค่นี้แหละครับไม่น่าจะต้องใช้อะไรเยอะ ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว set home ไว้ก่อน อืม โอเคเรียบร้อย แล้วก็ขุดลงไปหาเหล็กครับผมเผื่อเราจะเจอเหล็กซึ่งเซิร์ฟเวอร์มันเพิ่งเปิดใหม่น่าจะมีเหล็กให้เราหาได้ฟรีๆง่ายๆ ไม่น่าจะต้องไปแบบ คือแบบถ้าเซิร์ฟมันเปิดมานานมันจะเละถูกปะอืมมันจะเละมากเว้ยเออจริงๆจริงๆมันจะเละสุดๆแต่ใจก็เต้นตุกๆเย่เย่เดี๋ยวอะไรของกูเนี่ยโอเคไปคุณลงเรื่อยๆครับ <coughs> หวังว่าจะเจอนะ หวังว่าจะเจอนะลูกเจอให้กูเหอะ ไอ้สองอย่างเงียบอย่างนั้นสิลูกเฮ้ยวายสิบแปดแล้วนะ เฮ้ยเจอได้แล้วมั้งมันชักจะไกลเกินแล้วนะโอ้โหตรงนี้เหมือนจะเจาะบาดาล เหมือนจะเจาะไม่เจอโอ้โห เดี๋ยวนะไม่เจอเลยเหรอ โอ้โหดวงกูทำด้วยเลยวะเนี่ย โอ้ เอ๊ะเหมือนตรงนี้จะมีลาวานะ ใช้การบั๊กของแมปนะครับผมตรงนี้น่าจะมีลาวา เฮ้ยเดี๋ยวได้ยินเสียงปะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะรู้สึกไม่ปลอดภัยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาเว้ย เดี๋ยวนะทุบ เฮ้ยโอ้ยมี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  อือหือ คุณค่าที่คุณคู่ควร โอ้ thank you thank you มากสำหรับเอ่อ อะไรนะเขาเรียกว่าเหล็กตรงนี้ข้าต้องการเหล็กตรงนี้เหลือเกินขอบคุณท่านมากนะโอ้โหท่านแจ็ค <coughs> แล้วข้าจะ <coughs> ทำไมข้าก็ไม่รู้ <coughs> ไอแทนก็ได้ครับผมส้นตีนติดคอบ่อยครับช่วงนี้อืมผมเป็นคนที่แบบ อะไรนะไม่สบายบ่อยชิบหายอ่ะเพราะว่าแบบเราเป็นคนที่แบบ พูดทำงานคือเราต้องทำงานในการพูดเว้ยแล้วผมทำงานในห้องแอร์แล้วมันแสบคอมาก เวลาแบบเราพูดนานๆแล้วมันเจอแบบอากาศเย็นอะไรอย่างเงี้ย ถูกปะมันจะแสบคอง่ายแล้วถ้าถามว่าพี่เวฟทำไมไม่เปิดแอร์ล่ะเอ้ยไม่ทำไมไม่ปิดแอร์ล่ะครับพี่มันก็ร้อนสิครับอืมมันก็ร้อนนะฮะพอมันร้อนเสร็จอะไรตามมาโอ้โหเหงื่อนี่ฮะเหงื่อกูไหลท่วมเลย <laughs> เดี๋ยว โอ้โหมันก็จะเป็นเหงื่อเออมันก็จะร้อนง่ายนะครับมันก็เป็นอะไรที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เหมือนกันอืมนะแล้วทำไมกูเจอเหล็กแค่นี้วะเนี่ยหกอันเองล่ะ ไม่มีให้มากกว่านี้แล้วล่ะ ฮะ ไม่มีให้มากกว่านี้แหละ เจ็บเดี๋ยวนะเฮ้ยเจอเหมืองสักเหมืองเถอะขอร้องนะเพื่อน เราขอเจอสักที่แล้วเราจะภูมิใจ สวัสดี เหล็ก ขอให้เจอนะโมตัสสะแล้วเนี่ย มันจะมีลาวาอยู่ฝั่งตรงนี้ครับ อ่า เหมือนเราสัมผัสได้ โอ้โหเดี๋ยวนะกูโคตรจะสัมผัสเลยเด้อเดี๋ยวขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ยเออเดี๋ยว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 อืมที่ไหนวะเนี่ย โอ้โหทำไมมันจะมีแต่ บ่อแบบนี้วะเดี๋ยวนะ ไม่มีเป็นเหมืองให้เนี่ยเหรอทำไมมีแต่บ่อเป็นแบบนี้อ่ะ โอ้โหเหมืองไม่มีเลย โอ้โธ่เอ้ย ขอให้เจอเจอปะวะเดี๋ยวนะ เอฟ สาม ดู เหมือนจะมีน้ำอ่ะ ฝั่งนี้ปะวะ เหมือนอยู่ฝั่งเนี้ย โอ้โหเจอแล้วอุ้ยเจอแล้ว ขอบคุณมากพี่น้ำจ๋าเอ้ยเดี๋ยวเหมือนจะมีญาติไม่ต้อนรับเดี๋ยวเออไอตัวอยู่ข้างล่างกูไม่อยากจะลงไปหามันโอเคครับผมเราขึ้นไปดูต้นน้ำก่อนครับเพื่อจะมีเหมืองตรงอื่น โอ้ยต้นน้ำนี่ก็ไกลเหลือเกินอ่ะปิดไว้ปิดไว้ไม่ต้องการปิดไว้โอ้ยเจอเหล็ก <gasps> โอ้ยเจอเหมืองว่ะเฮ้ย มันละมึงเอ้ยเดี๋ยวนะอันดับแรกครับผมคราฟมาให้หมด แล้วก็ตามด้วยถ่านครับผมถ่านทำไมมันขุดยากกว่าขุดเหล็กวะ อันนี้เป็นอะไรที่งงมากอืมเป็นอะไรที่งงมากโอ้โห เดี๋ยวนะ คราฟก่อนโอเคไปทุบ เดี๋ยวดูเซ เดี๋ยวดูเซเดี๋ยวดูเซ ขึ้นมาดูเซ โอเคหวังว่าจะมีเหมืองใหญ่นะครับ น่าจะเป็นเหมืองใหญ่นะ ไม่น่าจะแคบนะครับ ปั๊บปั๊บปาได้รับมีทางไปต่อเว้ย โอเคดีมาก เดี๋ยวนะขอทุบตรงนี้ก่อน หวังว่าไม่มีตัวอะไรมากินเราใช่ไหม ขอร้องอย่าเพิ่งโผล่ อย่าเพิ่งโผล่ขอมีของเทพกว่านี้ก่อน เอออย่าเพิ่งโผล่นะเฮ้ย โอ้ไอแอมมาขอร้องเลยแล้วเนี่ย โอ้โหโคตรจะดี โอเคครับแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้งเหล็กเกียร์เนี่ยสิบเก้าแล้วนะเว้ยเอ้ยน่าจะพอน่าจะพอเดี๋ยวเราจะไปทำฟาร์มไก่นะครับผมฟาร์มไก่ ไก่คืออะไรคือเราอันดับแรกเราต้องทำฟาร์มไข่ไก่ก่อนเว้ยอืมเราต้องทำฟาร์มไข่ไก่กันแล้วก็ค่อยไปทำฟาร์มไก่ อัตโนมัติทีหลังอืมมันจะได้คุ้มๆไปเลย เนี่ยนะอยู่ไหน <laughs> กูอยู่ไหนเนี่ย โอเคมาอันดับแรกครับผมทำเตาเผาชึบนะแล้วก็ใช้ เอาถ่านไม่มีเลยล่ะ <laughs> เดี๋ยว ต้องใช้เชื้อเพลิงไอ้ไม้นี่เหรอ เอานี้ก็ได้มั้ง เนี่ย <laughs> เผาได้นะ คือมันเป็นไม้นะครับผมสามารถเผาได้ทั้งหมดเลยอันไหนที่เป็นไม้ใน Minecraft เนาะเออน่าจะรู้กันนะครับน่าจะรู้กันอยู่แหละอืมอ่ะ เผาไปก่อนเลย อืมเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยไป ไปทำทำพรูทำรูเรียกว่าต้องทำรูทำรูเขาเรียกว่าอะไรนะหาเมล็ดข้าวแล้วกันอ่า หาเมล็ดข้าวแถวๆนี้นะครับถามว่าผมจะสร้างตรงนี้ไหมไม่ครับผมเลยไปสร้างที่อื่นนะฮะ เราจะไม่สร้างตรงนี้เด็ดขาด เก็บมาแปดอันเว้ย โอ้โหฝนตกมา <laughs> เดี๋ยวนะ ฝนตกมาทำไมเวลานี้ชืบชืบชืบต่อยดิเฮ้ยชืบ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  โอเค เหมือนจะมีไก่ตรงนี้หนึ่งตัวนะ แต่ว่ากูเกลียดฝนตกจังวะ มาแล้วมาแล้วทุบทุบทุบ อือหื เดี๋ยวนะ อันดับแรกนะครับ เราต้องเอาไม้ไปด้วย เพราะว่าไม้เนี่ยมันเอาไปคราฟเป็นหีบไง เออ เราต้องใช้หีบในการทำนะครับ แล้วก็เราต้องปิดบ้านไว้ด้วยนะ เผื่อมันมีพวกเกรียนมาฆ่าไก่ เออ เผื่อไก่เราตาย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เออ เราต้องปกป้องไก่ให้ดีที่สุด ชวง ชวง โอเค อ่ะ เพิ่มสีต้น ชวง ชวง ชวงบิดามือดิ โอเค เพิ่มอีก เพิ่มอีก เอาไปหมดต้นนี้เลยมึงเนี่ย <laughs> ฮะ เอาไปหมดต้นนี้เลยไหม ง่ายดี เออ ชุบ โอเค จึ๊บ อ่า แรก แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เก็บมาด้วย ปึ๊บ โอเค สี่สิบอันครับผม คราฟเลยทีนี้ จึ๊บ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  เออ จึ๊บ เอาอีกรอบหนึ่ง โอเค ได้แล้ว แลกมา เราต้องการแค่สี่อันนะครับ ผมไม่ได้ต้องการเยอะเลย <laughs> แล้วมึงเก็บมาทำไมเยอะแยะ อันนี้ได้แค่สองอันแหละ ทำไมได้น้อยจังวะ อ๋อ มันกำลังเผาอยู่ เอารอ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  นะ ก่อนรอผมว่าเราไปหา ผมจะทำพื้นที่ตรงนั้นอะ หรือไม่ก็ตรงนี้ก็ได้ เออ ใกล้ๆแล้ว เนี่ยจะเอาไก่พวกนี้ไป เออ ต้องรอมันเผาเสร็จนะเนี่ย อื้อหือ รอฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด เธอจะมา เธอจะมาเมื่อไร นัดฉันไว้ทำไมไม่มาโย โย ฉันเป็นห่วง ฉันเป็นห่วงตัวเธอ อย่าให้ผัวเผลอ เดี๋ยวฉันไปหา เธอไป โอ้ อะไรของกูเนี่ย ปะปะปะ นะครับ เราจะมาใช้วิธีการประหยัดดีกว่า มา ง่ายๆเลย อืม มันไม่ต้องทำยาก กูทำง่ายๆเลยเดี๋ยว <laughs> ไม่ต้องทำให้มันยาก แต่วิธีนี้อาจจะแหลกไหมครับ อาจจะมีขั้นตอนการแหลกเกิดขึ้นนะจ๊ะ ก็คือมาวางอย่างนี้ โอ้ย โอ้โห มึงเอ้ย กูตกใจ เดี๋ยว มึงอะไรเนี่ย โอ้ ซอมบี้ ไอ้เซต โอ้โห ตกใจหมดเลย ชิบหาย โอ้ โอ้ ตรงหน้ากูเลยเมื่อกี้ โอ้ย โอ้ย โอเค ทำไม เหี้ย ทำกูหัวร้อนเลย โอเคครับผม เราก็จะมาทุบตรงนี้ ไอ้ ต้องทุบอย่างนี้เว้ย อะไร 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 มึงจะ มึงจะ มึงจะเอาเหรอฮะ มึงถอยได้ มึงเกะกะ รู้ปะเนี่ย ฮะ มึงเกะกะชาวบ้าน ชาวเมืองเขา มึงไม่ตาย ตาย มึงตายยากอ่ะ มึงตายยากเหรอฮะ โถ่เอ้ย โอเคครับ แล้วก็มาปิดตรงนี้ฮะ อ่า ทำเป็นประมาณนี้ก็พอแล้วมั้ย เชิบเชิบ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเอาทรายมาดิ นี่ทรายทราย ชึบชึบชึบ ฮันนะ โอ้โห อะไรจะดีปานนี้ โอเค แล้วก็ตามด้วย ลากไก่ครับผม โอเค แต่เราไม่ได้ลากไปกินในน้ำนะฮะ เราจะลากมาเลี้ยง <laughs> เราไม่ได้ลากจะไปกินในน้ำนะ เอ้ย มาลูกมา มา มา มาเร็ว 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 มาเร็วลูกมาเร็ว เร็ว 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 กุ๊ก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  อะกุ๊กกุ๊กกุ๊ก เดี๋ยวกูต้องดันพวกมึงไปไหมเนี่ย ไปลูกไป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 เดี๋ยวลูกไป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 อืมลงไปตรงน้ำเนี่ยลูกไปไปไปเออทำดีทำดีลูกเอ้ยเดี๋ยวนะ กูบอกให้มึงลงน้ำไม่ได้มึงมาตรงนี้ไปเอ้าเดี๋ยว กูบอกให้มึงลงน้ำมึงอ่ากวนตีนครับผมอ่ากวนตีนเดินขึ้นมาอีก ไอ้เดี๋ยวมึง ใครเนี่ยโอ้เดี๋ยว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 มึงไม่เกี่ยว ไม่ได้คุยกับมึงเลยอ้ยอย่าอย่า มึงตายยากจังวะ โธ่ มึงเอาเดี๋ยวตีไม่ได้เอา <laughs> เดี๋ยว มึงจะลงมึงก็ลงง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ โอเค แกมาลูกไปไปเร็วลูกไป เออไปไปอย่าให้พ่อพูดยากลูกไป ไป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 เออไปเนี่ยมึงไปเลยเนี่ยไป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 วิธีนี้นะครับผมเป็นวิธีโคตรจะประหยัดแต่ว่าค่อนข้างที่จะเสียอ่าความแหลกนะ <laughs> ต้องแลกกับความแหลกนะจ๊ะบอกไว้ก่อนนี่ไงขนาดมึงจะมีลูกมึงยังมียากกันเลยเนี่ย ทิ้งไข่ไป นี่ก็จะมาประมาณนี้นะครับก็เป็นฟาร์มไก่ นี่คือฟาร์มไก่ฟาร์มไก่ของเราโอเคแล้วก็วางปิดไปเลยไหม เออเว้นไว้ตรงนี้หน่อยแล้วกัน อ่าแล้วก็วางข้างบนนะครับแล้วก็ตามด้วย protect เออ this is a protect โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยนะน่าจะเรียบร้อยแล้วนะ โอเคแค่นี้นะครับแล้วก็ เอ เอฟ เค ได้แต่ว่าไม่ใช่ใส่ไก่แค่นี้นะ ใส่ไก่เยอะๆไปเลยเออไม่ได้มาใส่แบบสองสามตัวเออเดี๋ยวเราค่อยผสมพันธุ์มันอีกทีหนึ่งอืมแต่ตอนนี้เนี่ยผมก็รายการของเราก็ได้จบเพียงเท่านี้นะ <laughs> เดี๋ยว พูดอย่างกับรายการโทรทัศน์ทีวีอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ส่วนใครที่อยากจะเล่นเซิร์ฟใหม่ๆแบบนี้ก็สามารถเข้ามาเล่นได้ที่ IP ด้านล่างเลยนะจ๊ะโอเคบ๊ายบายครับผมขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยช่วงนี้เป็น อย่าล่วงลงไปข้างล่าง ขึ้นอยู่ข้างบนนี่แหละดีแล้ว <laughs> ไม่อยากจะล่วงลงไปข้างล่างโอเคบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายไปละ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวมันมีไข่มาโด ยิ่งเป็นคนขี้หวงอยู่ โอเค ลาก่อยครับผม